สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงท่าที่เอาไว้ตัดต้นไม้กัน มันมีชื่อท่าว่า Cut วิธีรับท่านี้ให้เรามาที่เมืองรัสโบโลซิตี้สามารถดูแผนที่ได้จากโปเกมอนเซ็นเตอร์ทุกแห่ง เมื่อมาถึงให้ไปยังบ้านด้านซ้ายของโปเกมอนเซ็นเตอร์คุยกับผู้ชายที่อยู่ในบ้านจะได้รับท่า Cut เอาไว้ตัดต้นไม้ ท่านี้สามารถใช้งานในแผนที่ได้เมื่อเราเอาชนะหัวหน้ายิมที่ 1 วิธีการฝึกให้เรากดปุ่ม Start แล้วเลือกไปที่กระเป๋า แล้วเลื่อนไปยังช่อง TMHM จะเห็น HM01 ท่า Cut ให้เรากด Use จะแสดงรายชื่อโปเกมอนที่สามารถฝึกท่านี้ได้ ตัวไหนฝึกได้จะขึ้นว่า Able จากนั้นเลือกโปเกมอนที่ต้องการฝึกท่านี้ วิธีตัดต้นไม้ เพียงเข้าไปคุยกับต้นไม้ที่มีรูปร่างคล้ายเห็ดแบบนี้ ก็จะสามารถเดินต่อเข้าไปข้างในได้ หรือจะตัดหญ้าตามทางก็แค่มาที่เมนูโปเกมอน แล้วเลือกโปเกมอนที่มีท่า Cut ท่าที่ใช้ในแผนที่ได้จะขึ้นสีน้ำเงิน เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้ว